ล่องเรือดินเนอร์ที่แม่น้ำเจ้าพระยากัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไอคอนสยามนะคะ บรรยากาศดีมากเลย เรามากับสมายริเวอร์ไซด์ค่ะ ซึ่งเราจองผ่านบีกูไทม์นะคะ เห็นว่าเขามีโปรอยู่ก็เลยจัดไป ตอนนี้เราก็กำลังรอเรือนะคะ ก็เลยขอแวะถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง อีนี่ก็คือเป็นนางงงๆมาก โอเคค่ะ พร้อมขึ้นเรือไปกัน และนี่นะคะเราจองเป็นโต๊ะหัวเรือนะคะ จะอยู่ชั้น 2 นะทุกคนวิวดีมากก็ได้โต๊ะดีมากเลยจะมีทั้งหมด
ซึ่งเขา
3 โซนนะคะ จะมีโซนชั้น 1 เป็นโซนห้องแอร์นะคะ โซนชั้นที่ 2 ก็จะเป็น open air แล้วก็โซนที่ไอ้นั่นก็จะเป็นหัวเรือนะ บนเรือนะคะเขาก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะทุกคนสามารถกินได้ไม่อั้นเลยนะแล้วก็เริ่มออกเดินทางแล้วนะคะ
นี่
แล้วก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้หน่อย บรรยากาศคือดีมากๆพลาดไม่ได้เลย
และนี่นะคะจะ
เขามีซาซิมิแซลมอนสดๆให้กินเลย แล้วนี่ก็จะเป็นทอดมันมีซูชิของทะเลก็คือเพียบ
แล้ว
กุ้งแม่น้ำก็มา แล้วคุณภาพของเขาก็คือดีมากเลยนะทุกคนไม่ใช่ไก่กานะ นี่นะคะระหว่างที่กำลังกินอย่างอร่อยอร่อยแล้วก็กำลังจะผ่านสะพานพระปกเกล้านะ นอกจากนี้เขาอยากล่องผ่านจุดสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัดอรุณ วัดพระแก้ว โดมธรรมศาสตร์หลายที่เลยดื่มด่ำบรรยากาศแบบว่าฟินมากเลยทุกคนอยากให้ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆล่องผ่านแต่ละที่ก็คือสวยไปหมดเลย
โอ้ยคือ
ไม่เก็บภาพไม่ได้จริง ๆ นี่นะคะ เราก็ลงมาเติมอาหารนะ อันนี้เป็นขนมจีนน้ำยาแซลมอน ผัดไทยก็มา แล้วนี่นะคะ ต้มยำกุ้งตัวเบ้งๆเลยนอกจากนี้เขายังมีการแสดงให้เราดูด้วยนะคะ
และ
ก็จะมีโขน มีร้องเพลง มีรำไทย คือแบบฟินสุดๆ แซลมอนที่นี่นะคะเขาแล่กันสดๆแบบนี้เลย แล้วก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะทุกคน
และนี่
นี่นะคะ เราล่องผ่านเอเชียทีคด้วยสวยมากแนะนำมากเลยทุกคนต้องมาสักครั้ง
และ
ใครอยากมาแบบนี้นะคะ add ไลน์นี้ไปได้เลย และแอบกระซิบนะคะ ใครบอกว่ามาจากช่องไอนะคะ รับโปรพิเศษไปเลย